ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา ดูรถเกี่ยวข้าวนะครับมาเกี่ยวข้าว พอดีผมกลับมาจากปากช่องพอดีนะครับ แต่ไม่ใช่นาของเสี่ยฟิวนะครับพอดีเรา ก็เป็น เสี่ยฟิวเขารู้จักครับก็เลยพามานะครับ ก็อันนี้เป็นของทีมงานโชคอำนวยนะครับก็ ต่อรถเกี่ยวเองนะครับทีมงานนี้ ใช้สแตนเลสทั้งหมดนะครับ มีเหล็กอยู่ไม่กี่อย่างนะครับส่วนใหญ่ชอบเป็นสแตนเลสนะครับทีมงานนี้ เอาละครับ ก็เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับแล้วก็นกนี่จะบินตามเลยนะครับ ตามรถเกี่ยวนะครับ เพราะว่าจะกินละอองกินเขาเรียกอะไร ไม่ใช่ละอองนะครับ จะเป็น แมลงที่อยู่ในนานะครับก็จะออกมาครับพอรถเกี่ยววิ่งไปแมลงตกใจก็จะมานะครับนกก็พอได้ประโยชน์นะครับ ก็จะเกี่ยววนไปเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้มี2คันนะครับอยู่ฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ฝุ่นน่าดูนะครับนกก็เยอะนะครับดูนกนะครับ บินว่อนเลยนะครับนก ก็บางคันก็จะมีที่ตีซังนะครับบางคันก็ไม่มีนะครับถ้าตีซังเนี้ยมันก็จะกระจายไปทั่วนะครับ แต่ถ้าไม่ตีซังเนี่ยมันก็ รถอัดฟางก็จะเข้ามาอัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้เราก็จะเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ